นี่แหละพี่น้อง บ้านสาเมกำลังสิแล้ว บ้านสาเม เริ่มสิแล้วแล้วพี่น้อง โอ้
สร้างเบาตุ้งลูกสาวหน้าพี่น้อง
บ่าวตุง บ่าวตุงลูกสาวนาเพิ่นว่าสบายดีบ่าวตุง
สบายดีพี่น้องสบายดี
โอ้เพิ่นอยู่สูงพี่น้อง
อยู่สูงได้มือนี่เป็นงานชั้นสูง
เพิ่นมาซอยเฮ็ดไอ้ อันหยังก็แอ้มฟ้าไม่เหี้ยพี่น้อง แอ้มฟ้าไม่เหี้ยเฮือนสาเมเอง
อันนั้นก็สร้างใหญ่ใจสปอร์ตทางในนะ
อันนี้สร้างไงพี่น้อง ลุงสบายดีลุง
สบายดี
เพิ่น อยู่มืดพี่น้อง
เดี๋ยวบ่โดนบ่นานจะได้เจอพ่อก็บ่าวตุ้งอยู่จากมือ
<laughs> กำลังสิแล้วแหละพี่น้อง
ตอนที่เนาะตอนนี้ คือจะโอเคเลยเนาะ
นี่แหละ สิแล้วแล้วได้สักนี่แหละพี่น้อง ไปทำงานกับบ่ได้ ติดโควิด
เอาเรื่อง ญาติโควิด
ติดโควิดเพิ่นบ่ให้ไปพี่น้อง
ย่านตะโฆษณา
อันนี้
เดี๋ยวบ่โดนบ่นาน
พ่ออันนี้พี่น้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยคือกัน
โอ้ยเหยียบได้ตะปูหักซะ
นี่ก็สร้างคือกันพี่น้องพ่อสามีเองพี่น้อง
มาหน่อย
เดี๋ยวสามีสิพาไปเบิ่ง ทางหลังพี่น้อง แอมพาไม่เหี้ยเมื่อตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ยสามี โอ้ย
กระท่อมทำใจพี่น้อง
กระท่อมทำใจบ่าวตุงว่ะ <laughs> กระท่อมทำใจ
มาดู
ยังหมดแล้ว กระท่อมน้อยๆนี่ก็เกือบเป็นเดือนพี่น้องเอ้ยเพื่อสีได้สำนี่
มึงก็บ่ซ้อนนะแม่ใหญ่ฟังนี่ ว่า มึงก็บ่ซ้อนนะแม่ใหญ่มึง โอ้ยขี่ไปยังกันรถขี่ไป
นี่นะพี่น้อง ไม้ไผ่นี่เอามาเฮ็ดผ้าพี่น้องเอามาเฮ็ดแป้นปู
เดี๋ยวกูจะพาขึ้นได้ไปส่งไอ้เนี่ยน่ะ
แป้นปูเฮือนสามี เฮือนผู้ขาเองพี่น้อง ใกล้ทางพร้อมใกล้วัดพร้อมพี่น้อง กระท่อมสามีค่ะ
นะดู
ได้แต่พอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดหลายเหตุการณ์ก็บ่ได้ เพิ่นบ่ให้ไป เมื่อก่อนสามีก็ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพคือกันพี่น้อง
ไปขอเงินเมียไปซื้อเกิบแล้วถึงจะไปกัน
ก็เลย โควิดมาก็เลยกลับมาบ้านพี่น้องกลับมาแล้วก็บ่มี งานสิเฮ็ดเวียกสิเฮ็ด ไปเฮ็ดงานก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเฮือนสามี เฮือนหลังใหญ่ที่สามีได้ไปเฮ็ดงานเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ไปป่ะเปิดไปเที่ยว
ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยพี่น้อง
ทางไกลอยู่เขาจะไปหลายบ้าน
ได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้เงินได้เงินมาจาก ไปเฮ็ดงานพี่น้องเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย กลับมาก็เลยบ่ได้กลับไปพี่น้อง ได้แต่เสา สาวเมย์ก็เลยมา เฮ็ดกระท่อมอยู่ เฮ็ดกระท่อม ใกล้สิถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง
ถามแสบถามมึงด้วย ไปทางดงแบบนี้
สบายดีบ่าวต้น
โอ้ย คือว่าจังสั้นบัดคนยังบ่อยากเข้ากล้องี
สบายด
เขาปิดหน้าก็เด้อบ่
อย่าไปปิดได้จังนั้นก็เจ้าสิว่าโจร
โอ้ยสบายดีสบายดี มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่าน
บ่าวต้น มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นว่า
ต้นคนหล่อ
บ่าวต้นคนหล่อ เนาะ สบายดี อันนี้บ่าวซิดพี่น้อง เพิ่นก็มาเบิ่งคือกัน เพิ่นก็มาซอยจับนู่นจับนี่นำพี่น้อง
แม่นโอ้ย
สบายดีเพิ่นแน่ สบายดีเพิ่นแน่
เออสวัสด
สบายดีพี่น้องี เพิ่น แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สภาพของเพิ่นก็เป็นจังซี่แหละ
แขนลอยโล
ทาง
ก็บ่ได้
เพิ่นก็ ย่างก็บ่ได้
แขนลอย
แขนลอยเพิ่นเป็น
ข้างซ้ายนี่ใช้งานได้
เว้าซื่อๆว่าเพิ่นเป็นอัมพาตพี่น้องประมาณ
แม่น
อัมพาตแขนพี่น้องใช้งานได้ข้างเดียวแขนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็ อัน
โอ้
เพิ่นก็หยังก็เ
แล้วเลย
บ่แล้ว
พิ่นก็ย้อนความยากจนพี่น้อง
ขนาดบ่ลอยแล้วเนาะ
บ่ลอยแน่นอน
ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
เออแม่น
ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ ถูกรถชนพี่น้องบ่ได้ฮอดเงิน <laughs> ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้เงินพี่น้องไปแล้วก็ถูกอุบัติเหตุ
เดียวหนึ่งหายไปไสก็บ่ฮู้
โดย เพิ่นถูกอุบัติเหตุพี่น้องเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้สภาพของเพิ่นเนาะ
โอ้ยทรมาน
แขนเพิ่นใช้งานบ่ได้ข้างหนึ่งพี่น้อง ย่างเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเพิ่นใช้ไม้กระเท้าไป
แขนขวา ใช้บ่ได้แขนซ้ายใช้ได้
เพิ่นก็ได้
โอ้ยทรมานหลาย
ทรมานเพิ่นว่า อันปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาแม่นบ่บ่ได้เฮ็ดนามันได้จักปีแหละ
ไว้9 ปี
9 ปี
เออ
9 ปีแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
โอ้ยอย่าว่า
9 ปีแล้วพี่น้องเพิ่นถูกอุบัติเหตุมาเพิ่นเป็นแบบนี้
เอาน้ำจำปาเพิ่นก็บ่ได้กินมา9 ปีเลย
โอ้ยบ่แล้วกินอยู่
อ๋อเหรอ
<laughs>
นี่แหละพี่น้องสภาพ
จังว่าโอ้ย
บ้านเมืองเฮาก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง
ตายก็
ขนา
โอ้ยทรมานหลาย
ดสาวเมไปเฮ็ดงานเมืองไทยยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยได้ส่ำนี้แหละนี่ติด
ของ
ย่านโควิดก็เลยกลับมา
เราครับ ไม่
มาแต่ครับ
ไม่นั่น
ถามมันบอก
ได้ส่ำนี้ล่ะเฮือนสาวเมก็ได้พี่น้อง สร้างใหญ่เพิ่นเมื่อยพี่น้องเบิ่ง <laughs> ส
ไม่หนึ่งโล
ร้างใหญ่เพิ่นเมื่อยแล้วพี่น้องเพิ่นมาแต่เช้า เพิ่นมาซอยเฮ็ดตั้งแต่เช้าพู้
มาแต่สวรรค์ว่าต่างใหญ่
มาแต่สวรรค์บ่
มาแต่สวรรค์แล้ว
แม่นบ่
แต่ว่าอย่าบอกบ้านนะ
เออ
<laughs>
อย่าบอกหมู่บ้านได้ว่า เราอยู่สวรรค์เราเป็นคนสวรรค์
เพิ่นอยู่สวรรค์เพิ่นเป็นคนสวรรค์พี่น้อง สวรรค์เมืองลาว
อันนี้ได้บาทหนึ่งใช้เส้น ต่อ ดอกมานอนได้
ยังอยู่สองด้านพี่น้องเพื่อน เมสาวลาวก็ยังอยู่สองด้าน ยังบ่แล้วพี่น้องถ้าว่าแล้วซะสองด้านนี่ซะเมก็สิมาอยู่แล้วพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวเพิ่นจะเปิดงานขึ้นเฮือนใหม่อยู่
เปิดงานขึ้นเฮือนใหม่ <laughs> โอ้ย
เพิ่นสิเลี้ยงเบียร์อยู่
เราตุ๊กวะ
บ่าวต้นเพิ่นว่าเพิ่นสิออกอัน ออกหยังก็อันน้ำแก๊กห้วย เพิ่นสิออกน้ำแก๊กห้วยพี่น้องขึ้นเฮือนอัน
เดี๋ยววงดนตรีกะของบ่าวตุ้งลูกชาวนาพี่น้อง
เฮือนสามีอันบ่าวตุ้งลูกสาวนาเพิ่นก็เพิ่นสิออกอัน
บริอันสิออกวงโลก
เครื่องเสียง วงดนตรีอาตุงพี่น้อง <laughs>
ใครอยู่เรือนต่ำเนาะขึ้นง่ายอยู่ บ่ต้องใส่งบหลายก็ได้ยวงขึ้นรถ เรือนสูงเนี่ยมันต้องใส่หลายลังเลย
เสพสดพี่น้องเสพสดไปเป็นนักร้องมาโลด คาราโอเกะ
ทางหน้าพี่น้องเฮือนสามีทางหน้านี่ก็ คือสิบ่พอดอกพี่น้องสังกะสีนี่สงสัยสิได้มุงหญ้าพี่น้อง
เราตารางหัวแม็กต้องระบัง
เม็ด เห็นเม็ดไหมทางนู้น
ลำเย็นเด็ก โอเคนะ
ว่ามือแรง มาร้องจะร้องมึงบ่วะ
แสลงบ่
ต้องลงมึงวะ
พี่ มือมีเลยบ่ กิน
ก็จะเป็นผู้มาจอบ แค้นมากลมจะพืชเฮียเฮือน
เออมันแหละ เฮ็ดบ่เว้ย
บ่บันไดเดี๋ยวว่ามันดังว่ะ
คลิปนี้ก็ สาวเมก็จะได้อำลาผ้าจากได้พี่น้องบาทนี้ สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
แนวอันนั้นปุ๊บ
อย่าลืม กดติดตามสาวเมในเด้อพี่น้อง
เขาก็เอาเงิน
สาวเมกับมือใหม่หัดทำพี่น้อง
นี่
ฝาก
น่ะ
กด ฝากกดติดตามฝากช่องในเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กด ปสิเว้าแล้วอันบ่าวตุ้งเว้าให้แหละพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สาวเมก็จะได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง
อย่าลืมติดตามบ่าวตุ้งคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามบ่าวตุ้งนำเพิ่นว่า
บ่าวตุ้งเศร้าหน้าทางเฟซบุ๊ก
ให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจสาวเมนำเด้อพี่น้อง
ที่
เรียกว่าบ่เห็น
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆ
สบายดีพี่น้อง
ทั้งฝั่ง ไทยและฝั่งลาว